สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับช่อง Todชาวไร่นะครับ ก็วันนี้พามาดูแปลงข้าวโพดนะครับ เช้าๆนะครับพระอาทิตย์เพิ่งเริ่มขึ้นนะครับ วันที่ยี่สิบสี่นะครับ วันที่ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนะครับ ก็ ข้าวโพดของเราหยอดไปวันที่สิบสามมิถุนายนนะครับ ตอนนี้ก็ สี่สิบวันเต็มแล้วครับ นับจากวันหยอดนะครับสี่สิบวันเพื่อนๆสูงประมาณไหนก็ประมาณหน้าอกประมาณเลยหัวประมาณหน้าอกประมาณนี้นะครับ ที่มาดูก็คือ ตามกำหนดแล้วก็ ควรจะ มาใส่ปุ๋ยใส่อะไรนะครับ ก็มาดูก่อนนะครับว่าสภาพเขาพอจะใส่หรือยังนะครับ อันนี้มาดูลำต้น หญ้าก็รกหน่อยนะครับเพื่อนๆ แปลงผมนี่ อันนี้รากค้ำเขาออกนะครับ ข้าวโพดโตไหมก็ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ เนี่ยถ้าเทียบถ้าเทียบแล้วนะครับ นะครับระดับไหล่นะครับ อายุสี่สิบวันเนาะตีซะสี่สิบวันสี่สิบเอ็ดวัน ก็ได้ประมาณไหล่นะครับ แต่วันนี้เข้าไปลึกมากไม่ได้นะครับเพื่อนๆฝนตกเมื่อคืนค่อนข้างหนักเลย สายน้ำหยด ที่เราวางไว้นะครับ แทบไม่ได้ใช้งานเลย ได้ใช้ในการใส่ปุ๋ยแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็กระตุ้นการงอกในช่วงแรกนะครับ ก็ ยอดยังไม่ห่อนะครับเพื่อนๆที่ว่าเหมือนจะออก ออกดอกอะไรเงี้ยครับ ก็เนี่ยครับ ยอดเขายังขี้อยู่นะครับ ยังไม่ออก สภาพหนอนก็ มีมั่งนะครับตามสภาพ แปลงนี้เรา ฉีดยาฆ่าหนอนไปประมาณ สองครั้งนะครับ ตั้งแต่ปลูกนะครับฉีดตอนช่วงอายุสัก สิบวันนะครั้งหนึ่งแล้วก็มา ตอนอายุ สามสิบวันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ฉีดไปสองครั้ง มีหนอนไหมครับก็มีนะครับ มันก็ มีมั่งนะครับตาม ตามสภาพครับ ด้านนี้ก็จะโตแล้วก็จะมีหนอนมั่งนะครับก็ วันนี้ว่าจะ ใส่ปุ๋ยทางใบนะครับ ให้ปุ๋ยทางใบกับฉีดผสมยาฆ่าหนอนด้วยนะครับ เข้ามา ฉีดเคลียร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่า ถ้าอายุครบ สี่สิบห้าวันเนี่ยเขาก็คงจะเริ่มจะแทงดอกแล้วนะครับ พอหลังจากแทงดอกแล้วเนี่ยผมก็ไม่อยากจะฉีดพ่นยาอะไรนะครับ เพราะว่า เวลาเขามันเป็นการรบกวนการเกสรนะครับของเขา ผมก็เลยไม่ค่อยไม่ค่อยจะ ฉีดนะครับในช่วงนั้น ก็จะใส่ปุ๋ยอีกรอบหนึ่งก็คือสูตรสิบห้านะครับ สูตรเสมอเลยสิบห้า สิบห้า สิบห้านะครับ ผมใส่เพียวๆเลยนะครับบาง บาง บางเจ้าเขาก็จะมีสิบห้ามั่งสิบห้าปนกับยูเรียอะไรเงี้ยครับ แต่ของผมเนี่ยผมจะใส่สิบห้าอย่างเดียวเลยนะครับ แผนของปีนี้นะครับผมจะทดลองใส่แค่ เอ่อประมาณ หมดหมดนี่นะครับสามไร่เนี่ยจะใส่แค่กระสอบเดียวนะครับ เพราะว่า ดูท่าแล้วมันมันก็ดีกว่าปีที่แล้วหน่อยนะครับ เอ่อ สองสามคลิปที่แล้วที่ผมทำมานะครับก็คือผมไม่ได้บอก อีกอีกสาเหตุหนึ่งนะครับที่ที่เราไม่ได้ ไม่ได้บอกมานะครับ ก็คือในแปลงนี้นะครับเมื่อสองปีที่แล้วที่เราใช้ปุ๋ยเยอะๆนะครับ ใส่กัน ไร่ละกระสอบเลยนะครับตกกันแล้วไร่ละกระสอบเลยเนี่ย แล้วก็ไม่ได้มีสายน้ำหยดด้วยเนี่ย เพราะว่า เอ่อ ดินมันเป็นกรดนะครับ ที่ของเราเนี่ย ต้นข้าวโพดเนี่ยใบ จะเป็นสีม่วงหมดเลยนะครับใบล่างๆอย่างนี้นะครับ เนี่ย ช่วงใบล่างเนี่ยครับจะเป็นสีม่วงหมดเลยนะครับสามอายุสามสิบ สี่สิบวันเนี่ยต้นข้าวโพดใบเป็นสีม่วงหมดเลยครับเนี่ย สองสามใบล่างเนี่ยครับ จะเป็นสีม่วงหมดเลยแล้วก็ก็ ใช้วิธี เผานะครับ เผาเอาขี้เถ้านะครับเพื่อมาลดกรดในดินนะครับ อยู่ พักนึงแหละครับ สองรอบ แล้วก็ใส่โดโดโลไมต์ด้วยนะครับ ใส่โดโลไมต์ไปอีกรอบหนึ่งเมื่อปีที่แล้วนะครับใส่โดโลไมต์ แล้วเราก็ ดูว่าปีนี้เนี่ยไออาการของใบม่วงนะครับที่อยู่ข้างล่างเนี่ย ไม่มีเลยครับ คือมีไหมครับมีถ้าเดินหาจริงๆก็จะเจอมั่งครับ สักสองสามต้นอะไรเงี้ยครับพอให้เห็นว่าเออเฮ้ย มันดีขึ้นแล้วเนี่ยเพราะว่าเพราะว่าอย่างเงี้ยเมื่อก่อนเนี่ยเป็นสีม่วงหมดเลยครับ ตอนนี้ไม่มีให้เห็นละ แล้วเราก็ก็เลยทดลองว่าถ้าถ้าอย่างนั้น คือเพื่อนๆครับถ้าใส่ปุ๋ย เหมือนทุกปีนะครับไม่มีกำไรเหลือแล้วครับ กำไรไปกับไปกับปุ๋ยหมดนะครับ ปีนี้เราก็จะใส่แค่นี้นะครับใส่ สามไร่เนี่ยใส่สองกระสอบนะครับแล้วก็เน้นที่ปุ๋ยทางใบนะครับ ปุ๋ยปุ๋ยทางใบแล้วก็ฉีดพร้อมกับยาหนอนนะครับ เราฉีดยาหนอนไปสองรอบแล้วก็ฉีดปุ๋ยทางใบด้วยครับสองรอบ รอบหนึ่งก็ หมดนี่เราใส่ครึ่งกิโลนะครับรอบละครึ่งกิโล ก็คือถุงหนึ่งกิโลละแปดสิบนะครับ แล้วก็ใส่ครึ่งกิโลนะครับ ฉีด ก็ดูเขาก็สดใสดีครับดูเจริญเติบโตดี ผมว่า น่าจะใช้ได้นะครับ เพื่อนๆไม่ผม เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ผมจะฉีดยาฆ่าหนอนเคลียร์อีกสักรอบหนึ่งแล้วก็ จะใส่ปุ๋ยทางใบด้วยนะครับผสมปุ๋ยทางใบด้วย พอหลังจากนั้นอีกสี่อีกห้าหกวันเนี่ยก็น่าจะเห็นดอกแล้วล่ะครับ ผมว่ามันก็ สวยแล้วเนาะเพื่อนๆว่าไงครับ ในแปลงนี้น่าจะพอได้กินนะครับแล้วก็ใช้ปุ๋ยน้อยด้วย ต้นทุน ปีนี้ต้นทุนต่ำนะครับ ต้นทุนยัง ยังอยู่ที่ ไม่ถึงหมื่นนะครับ ปลูกหมดนี่นะครับสามไร่เนี่ย ต้นทุนยังไม่ถึงหมื่น สามไร่เกือบสี่ไร่ครับสามไร่ครึ่งอ่ะตีซะสามไร่ครึ่งนะครับ ก็น่าจะผลผลิตก็น่าจะจะได้อยู่นะครับเพราะว่าสภาพต้นเขาดีกว่าปีที่แล้วเยอะ ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับสำหรับการรับชมนะครับ วันนี้ก็อัปเดตให้ดูข้าวโพดอายุสี่สิบวันนะครับ นับจากวันหยอดนะครับเพื่อนๆแต่ถ้านับอายุงอกจริงๆเนี่ย น่าจะยังไม่ถึงนะครับน่าอยู่ประมาณสักสามสิบสองวันสามสิบห้าวันประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมครับสวัสดีครับ